เดี๋ยวจะไปไว้บนห้องก่อนนะทุกคน ถ้าเราเอาลูกข้าวสวยไปซ่อน ไอ้เจ้าแม่ตัวเนี้ย มันจะมี react ยังไง ลูกหาย ลูกหาย เฮ้ยลูกหายไปใช่ปะหายไปใช่ปะเฮ้ยลูกหายไปใช่อะ ลูกหาย ร้องไห้ไหม รู้สึกผิดเลยว่ากู สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ เนื่องด้วยก่อนหน้าทุกคนที่ไอ้แบงค์อ่ะมันเอาคลิปโกงอ่ะทุกคนไปลงก่อนเก่งอ่ะทำให้แบบว่าไอ้เต้าเขาเสียใจมาก และแบงค์มันเคยพูดด้วยว่า ถ้าเราเอาลูกข้าวสวยไปซ่อน ไอ้เจ้าแม่ตัวเนี้ยมันจะมี react ยังไง จะหาลูกไหมหรือจะโวยวายจะครวญครางหาลูกไหมทุกคน วันนี้ผมเลยจะเอาเนื้อหาคอนเทนต์เนี้ยมาทำก่อนมัน เพราะมันขโมยเนื้อหาผมไปทำอ่ะ เอาเลยไหม เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเอาข้าวสวยออกไปข้างนอกก่อน เฉยโอ้ย หนูออกไปฉี่โอ้หนักจังเลยออกไปฉี่ไหมลูก มันน่ารักแต่ว่าบ้านเอาไปฉี่นะสวยออกไปฉี่ดีกว่าสวยออกไปฉี่ข้างนอกนะ เอาสวยฉี่ตรงนี้นะฉี่ตรงนี้ อืมสวยฉี่ตรงนี้ ไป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  โอ้หนัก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  เดี๋ยวจะไปไว้บนห้องก่อนนะทุกคน เอาไว้บนห้องก่อน มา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 ดู ตอนนี้เก่งเอา เอาหมาน้อย ลูกข้าวสวยเอาไปซ่อนไว้ด้านบนแล้วทุกคน ลูกหาย ลูกหาย ลูกหายไปแล้ว เฮ้ยลูกหายไปใช่ปะหายไปใช่ปะ เฮ้ยลูกหายไปใช่อะ ลูกหาย มันหายไปใช่ปะ อุ้ยลูกหาย แม่แกเอาลูกมันไปเสี่ยงอุ้ยลูกหายหายไปไหน เอาเอาอยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้ ลูกหายไปไหนอะ บาส เอาลูกหายไปไหนอะ
มันได้ยินแล้ว
เฮ้ยมันมีเสียงบอก
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีก็พูดดังๆไว้เดี๋ยวมันได้ยินเสียงไม่มี ไม่มี อันนี้มันห้องเก่ง ไม่มี มีที่ไหนไม่มีแม่ของงูอีกอย่าขึ้นไปนะอย่าขึ้นไปบนเตียงอย่าขึ้นไปบนเตียง อย่าขึ้นไปบนเตียงไม่ไม่มีอีเขาซัก ไม่ไม่มี ไม่มี ไม่มี แต่อย่าขึ้นบนเตียง มันไม่มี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  ไม่มีไม่มี ไม่มี มันไม่อยู่ในนี้ไม่มี เห็นไหมว่ามันไม่มีอ่ะเขาไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไม่มีไม่มีไม่มี อย่าขึ้นไปนะอยู่ว่าแล้วไม่มีมันไม่ได้อยู่ในนี้ ไม่มีไม่มี อยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ในห้องแบงค์หรือเปล่า
เรียบร้อยอย่างนี้แหละ
ไม่มี
นั่น
มันมีเสียงลูกหมาร้องร้องทุกคนแต่มันไม่ได้อยู่ห้องนี้นะ ไม่มี มาปานเมืองมันกับวุ่นกับใบ
มันอยู่ข้างห้องมันก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ในตู้
มันนี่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 มาช่วยมาช่วยมานี่ช่วยมานี่มันไม่มีลูก มันไม่มี มึงมา หาลูก ออกมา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  ตายแล้วบัดแมงนี่ น่าจะใจหายทุกคน อีเนียนออกก็ได้ <laughs> นี่เราทางออกก็ได้แล้วเข้าไปทำไม บาดบาดตอมใจตอมใจแล้วลูกหาไม่เจอ
ดราม่าแน่ๆ
เราเข้าไปทำไม
มันออกมาดูมันอุ่นอวดแฮะฮะฮะอุ่นอวดแฮะ
ไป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  คนร้ายละเต็มห้องละ
อ่ะ
ห้องแบงค์เหรอ
ออกมา
ห้องแบงค์ก็ไม่มี ห้องแบงค์ไม่มีห้องแบงค์ไม่มี ห้องแบงค์ไม่มียายด่าแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มีบัตรทุกคนทุกคนดูตอนนี้เข้าสวยกระวนกระวายมากเลยอ่ะ ไม่มีไม่มีบัตรเขาจะไปเปิดห้อง
แม่โมโหละ
มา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 เปิดห้องแล้ว
อย่างนี้ละ
ไม่มี ออกมา ทุกคนจริงๆลูกเขาสวยอยู่ในห้องเนี้ย แต่ว่าสวยไม่รู้หาลูกแบบหาแบบ หาแบบกระวนกระวายมากอุ้ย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 
อ๋อ ตกบันไดตกบันได
ลูกเขาสวยอยู่ห้องนี้ทุกคนทุกคนอยู่ห้องนี้ผมจะเปิดประตูเสียงออกมานะ ห้องนี้มันอยู่ในห้องนี้ ตอนนี้น้องกำลังร้องเราเปิดแอร์ให้ มาขอมาถ่ายห้องนี้ เนี่ยตอนนี้เบบีอยู่นี่ น่ารักเนาะ แล้วดูแม่มันกำลังหา บ้านโคตรน่าสงสารเลยลูกอยู่ไหน ลงไปเบิ่งรีแอคมันดูบ้านลูกอยู่ไหน โอ้ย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  มันหาบ้านมันหามันหา หาสักพัก
พ่อละสงสารมัน ตอมใจละอีสวย
ลูกอยู่นี่ทุกคนตอนนี้น้องยังอยู่ดีมากนะครับทุกคนแล้วก็เราเปิดแอร์ไว้ให้น้องนะทุกคนตอนนี้ อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกล้งสวยต่อกันดีกว่าเพราะว่าสวยอ่ะเขาชอบไม่สนใจลูกไม่ชอบนอนกับลูกทุกคนจะเป็นข้อสองแล้วเขาอาจจะไม่สนใจไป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 มาดูนี่มาดูนี่เนี่ยแล้วมันกระวนกระวายอ่ะดูดิ มันมาเดินหาลูกอ่ะทุกคน เนี่ย ลูกไม่อยู่แล้ว โอ้ยบ้านลูกหายไปไหนหมดแล้วนะลูกหายแล้ว ไม่ใช่ไหนนี่ลูกหายไปหมดแล้วนะ มันอาจจะกระวนกระวายสักพักใหญ่ๆแหละ โอ้ย ใจสิขาด ใจสิขาดใจสิขาด ลูกอยู่ไหนมาเอาขึ้นมาเด้อ โอ้ทุกคนดูดูแบบ ใจจะขาดแล้วอ่ะอยู่ใส ยายยายเห็นลูกสวยป่ะยายยายยายเอาลูกสวยมาต้มป่ะยาย โอ้ยลูกสวยแหม อยู่ในห้องน้ำมาบ้านบ้านเปิดประตูให้สวยเนี่ย โอ้ยลูกสวยไปใส่ กระวนกระวาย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  กระวนกระวายคักแล้วกระวนกระวายคักแล้ว เฮ้ย เป็นไงลูก หาลูกเหรอ ทุกคนดูหน้า โอ้ร้องไห้ไหมเนี่ย ร้องไห้ไหม ร้องไห้ไหม รู้สึกผิดเลยว่ากู ลูกหายเหรอ ป้าทุกคนรู้สึกผิดเลยทุกคน ผมจะไม่ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกแล้วนะถึงแม้แบบเราจะไม่ได้เอาลูกเขาไปไกลจะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำแบบนี้ ขอโทษนะเดี๋ยวไปเอาคืนกันทุกคนบาดดูทางร้านเลยเดี๋ยวเขาจะลงมา
ได้ยินละ
ลูกอยู่นี่ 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 มาไทยลูกไปไหน ลูกอยู่นี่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  ลูกอยู่นี่โอ้ยใจหายใจคว่ำใจหายใจคว่ำไม่แกล้งนะลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้งผู้บาดเบิ้ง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 เช็คลูกเหรอ เหยียบลูกเหยียบลูก อ่ะเอาออกให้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  เอาออกให้เอาออกให้ ออกลูกให้
พระเจ้าน่าสงสารนะวะ
ลูกออกให้พระเจ้าอยากออกมาหาลูกไหมลูก โอ้เอาออกให้เอาออกให้เอาออกให้ เอาออกให้เอาออกให้ ไม่แกล้งแล้วเนี่ย จะทำเป็นครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายทุกคน อันเนี้ยลูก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 คิดถึงไหมคิดถึงไหม หายไปไหนมาใช่ไหมโอ้ใจหายใจคว่ำวิ่งหาทั้งบ้าน อืมอืมเขาไม่แหงออกไป ก็ ทุกคนคงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าข้าวสวยอ่ะพอไม่เจอลูกนะครับเมื่อกี้แกล้งเอาลูกไปซ่อนนะทุกคนก็น้องมีความกระวนกระวายแบบกระวนกระวายมากเลยทุกคน จริงๆไม่ว่าจะหมาหรือคนนะเขาก็คงมีความรักลูกไม่ต่างกันนะครับทุกคนก็คลิปนี้เราไม่เห็นแล้วนะว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอ กูยังพูดไม่จบเลยมันจะรีบไปไหนกูบอกว่าความรักของมึง เออเห็นแล้วใช่ไหมครับทุกคนว่าความรักของแม่มันยิ่งใหญ่เสมอถึงแม้ว่าเขาสวยจะเป็นหมาแต่เขาก็รักลูกของเขามากเลยทุกคนเห็นไหมเขาไม่เคยทอดทิ้งลูกไปไหนเลยทุกคนอะไรสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรืออาจจะไม่ชอบอาจจะโกรธผมก็ได้ทุกคนแต่ว่าผมก็จะทำให้ดูแล้วก็ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายสัญญาว่าจะไม่แกล้งข้าวสวยแบบนี้อีกนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบนะครับแล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์อื่นๆนะฮะอื่นสามารถเม้นบอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเราจะได้เจอกันมากขึ้นอ่ะอ่ะยังไม่กดอีกกดติดตามนะทุกคนให้คลิปไปเด้งที่หน้าฟีดดูไม่ดูอีกเรื่องหนึ่งนะเราจะได้มีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นแล้วก็ได้ดูกิจกรรมความน่ารักของเด็กๆได้บ่อยมากขึ้นจะได้ไม่พลาดนะครับกดติดตามด้วยยังไม่กดอีกอ่ะทุกคนกดอีกแค่กดติดตามเองเนี่ย ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย